สวัสดีครับทุกๆท่านผมผอ.หนุ่มนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งในตัววิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของรายละเอียดทั้งหมดส่วนสรุปย่อนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้ในภายหลังนะครับแต่ในวิดีโอนี้ขอเป็นรายละเอียดทั้งหมดของพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดนะครับเชิญครับ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในชุดที่หนึ่งนะครับ สำหรับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรทรเทพยวรางกูลให้ไว้ณวันที่ แปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีที่สามในรัชกาลปัจจุบันนะครับก็คือในรัชกาลที่สิบนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรทรเทพยวรางกูลนะครับมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่รัฐสภาดังต่อไปนี้นะครับในมาตราที่หนึ่งพระราชบัญญัตินี้นะครับเรียกว่าพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในมาตราสองพระราชบัญญัตินี้นะครับให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปในมาตราสามนะครับให้มีการยกเลิกวงเล็บหนึ่งพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยสอง วงเล็บสองพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสาม วงเล็บสามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณฉบับที่สาม พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วงเล็บสี่ประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่สองร้อยสามลงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับวงเล็บห้าพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณฉบับที่สี่ พศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วงเล็บหกพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณฉบับที่ห้า พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และวงเล็บเจ็ดพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณฉบับที่หก พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับมาตราสี่นะครับในพระราชบัญญัตินี้นะครับนิยามของคำว่างบประมาณรายจ่ายหมายความว่าจำนวนเงินอย่างสูงที่อนุญาตให้จ่ายหรือให้ก่อหนี้ผูกพันได้ตามวัตถุประสงค์และภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายต่อมานะครับงบประมาณรายจ่ายข้ามปี ก็หมายความว่างบประมาณรายจ่ายที่มีระยะเวลาการใช้ได้เกินปีงบประมาณตามวัตถุประสงค์และระยะเวลาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายนะครับนิยามคำว่ากฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่ายหมายความว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมหรือพระราชบัญญัติโอนงบประมาณรายจ่ายแล้วแต่กรณีนะครับนิยามคำว่าปีงบประมาณหมายความว่าระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมของปีหนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยายนของปีถัดไปและให้ใช้ปีพ.ศ.ที่ถัดไปนั้นเป็นชื่อสำหรับปีงบประมาณนั้นนะครับนิยามเงินนอกงบประมาณหมายความว่าบรรดาเงินทั้งปวงที่หน่วยงานของรัฐจัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับหรือจากนิติกรรมหรือนิติเหตุหรือกรณีอื่นใดที่ต้องนำส่งคลังแต่มีกฎหมายอนุญาตให้สามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องนำส่งคลังนิยามคำว่าหนี้หมายความว่าข้อผูกพันที่จะต้องจ่ายหรืออาจจะต้องจ่ายเป็นเงินสิ่งของหรือบริการไม่ว่าจะเป็นข้อผูกพันอันเกิดจากการกู้ยืมการค้ำประกันการซื้อหรือการจ้างโดยใช้เครดิตหรือจากการอื่นใดนิยามคำว่าเงินจัดสรรหมายความว่าส่วนหนึ่งของงบประมาณรายจ่ายที่แบ่งสรรให้จ่ายหรือให้ก่อหนี้ผูกพันในระยะเวลาหนึ่งนิยามคำว่าหน่วยรับงบประมาณหมายความว่าหน่วยงานของรัฐที่ขอรับหรือได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายและให้หมายความรวมถึงสภากาชาดไทยด้วยนะครับนิยามคำว่าหน่วยงานของรัฐหมายความว่าวงเล็บหนึ่งส่วนราชการวงเล็บสองรัฐวิสาหกิจวงเล็บสามหน่วยงานของรัฐสภาศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญและองค์กรอัยการนะครับวงเล็บสี่องค์การมหาชนวงเล็บห้าทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลวงเล็บหกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและวงเล็บเจ็ดนะครับหน่วยงานอื่นของรัฐตามที่กฎหมายกำหนดนะครับสำหรับนิยามคำว่าส่วนราชการนะครับก็หมายความว่ากระทรวงทบวงกรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมและให้หมายความรวมถึงจังหวัดและกลุ่มจังหวัดตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินด้วยนะครับนิยามคำว่ารัฐวิสาหกิจหมายความว่าวงเล็บหนึ่งองค์การของรัฐบาลตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์การของรัฐบาลกิจการของรัฐซึ่งมีกฎหมายจัดตั้งขึ้นหรือหน่วยงานธุรกิจที่รัฐบาลเป็นเจ้าของวงเล็บสอง บริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัดที่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจตามวงเล็บหนึ่งมีทุนรวมอยู่ด้วยเกินร้อยละห้าสิบนะครับวงเล็บสามบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัดที่ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจตามวงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บสองหรือที่รัฐวิสาหกิจตามวงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองหรือที่รัฐวิสาหกิจตามวงเล็บสองมีทุนรวมอยู่ด้วยเกินร้อยละห้าสิบนะครับนิยามคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายความว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งนะครับนิยามคำว่าคลังหมายความว่าที่เก็บรักษาเงินแผ่นดินของกระทรวงการคลังและให้หมายความรวมถึงบัญชีเงินฝากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อการนี้ด้วยนะครับนิยามคำว่าผู้อำนวยการหมายความว่าผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะครับและนิยามคำว่ารัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับในมาตราห้าให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้และให้มีอำนาจออกระเบียบเพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้นะครับเพราะฉะนั้นในมาตราห้านะครับมีทั้งนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับที่รักษาการในพระราชบัญญัตินี้นะครับ ครับสำหรับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับก็จะแบ่งเป็นชุดๆนะครับเพื่อสะดวกในการรับฟังและรับชมนะครับสำหรับไฟล์เอกสารในพระราชบัญญัตินี้นะครับผมจะฝากไว้ในความคิดเห็นด้านล่างวิดีโอของทุกชุดในเรื่องของพระราชบัญญัตินี้นะครับเพื่อเป็นการทำบุญร่วมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ